ดีจริงหรือไม่ คู่เลขห้าเก้าเก้าห้าที่ใครๆชอบหากัน ครูทิพย์แปดเก้าห้ามีคำตอบให้ในคลิปนี้ ไปติดตามฟังกันค่ะ ห้าเก้าเก้าห้า ส่งผลให้ผู้ใช้งานกลายเป็นคนจิตใจดี ชอบให้ชอบแบ่งปัน อยากสอนอยากให้ความรู้คน และที่สำคัญสนใจเรื่องศาสนาเป็นพิเศษค่ะ ออกจะรักสันโดษด้วย คบหาสมาคมส่วนใหญ่มักจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่า หรือเป็นกลุ่มคนที่สนใจและศึกษาในเรื่องเดียวกัน เป็นกลุ่มคนเฉพาะนะคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บตัว เลขเลขนี้มักได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่ เพราะอะไรคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเข้ากับผู้ใหญ่ได้ง่าย และที่สำคัญถ้าสนใจเรื่องอะไรศาสตร์ไหนๆ มักจะศึกษาหาความรู้ให้ถึงแก่นและอย่างจริงจัง โดยเฉพาะส่วนใหญ่ที่สนใจก็จะเป็นศาสนา ปรัชญา ภาษา ประวัติศาสตร์ ดาราศาสตร์ โหราศาสตร์ อะไรก็ตามที่เป็นสิ่งเหนือธรรมชาติเขาก็สนใจนะคะ บางท่านอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี หรืองานวิชาการค่ะ แต่เป็นในแนวลักษณะของวิชาการงานวิจัยเป็นส่วนใหญ่ อาจจะต้องมีการเดินทางพบปะพูดคุยกับชาวต่างประเทศด้วยค่ะ เรื่องของชาวต่างประเทศมันมาจากอิทธิพลของเลขเก้าค่ะ ส่วนเรื่องการศึกษาคืออิทธิพลของเลขห้า และเขาว่าใครก็ตามที่มีเลขนี้ผลดีที่ตามมาอีกอย่างหนึ่งคือ เขามักจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ยามใดที่เกิดปัญหาต้องการความช่วยเหลือ เขาสามารถขอความช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ โดยเฉพาะพระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง หรือสิ่งที่เขานับถือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สามารถช่วยเหลือเขาได้ค่ะ เขาบอกว่าห้าเก้าเก้าห้าเป็นเลขดีปลอดโรคปลอดภัย แต่จริงๆแล้วเมื่อร่างกายเรามีสุขภาพไม่ดี หรือพลังบุญของเราอะมาถึงคราวจะต้องมีเรื่องจริงๆ ให้ระวังโรคพวกนี้เอาไว้นะคะ ดูแลสุขภาพดีๆ ระบบสมองความจำ ระบบย่อยอาหาร พวกนี้จะเกิดปัญหาได้สำหรับคนที่ใช้เลข เก้าห้าห้าเก้า เลขนี้เหมาะกับใครจะนำไปใช้ นักโหราศาสตร์เพราะมี sixth sense ดี ครูบาอาจารย์ชอบสอน นักเรียน นักศึกษา นักวิจัย นักบวช เลขนี้ไม่เหมาะสำหรับคนจะทำธุรกิจนะคะ โดยเฉพาะคนที่เป็นธุรกิจปล่อยเงินกู้ เพราะคุณจะใจดีปล่อยลูกหนี้ไปง่ายๆ และนี่คือการวิเคราะห์ตัวเลขที่ครูทิพย์แปดเก้าห้านำมาวิเคราะห์ให้ฟัง เลือกใช้ตามความเห็นว่าเหมาะกับคุณนะคะ มีคำถามมีความคิดเห็นฝากไว้ใต้คลิปครูทิพย์แปดเก้าห้าจะเข้ามาตอบค่ะ
ยังมีคลิปดีๆ ที่จะอธิบายความเป็นตัวตนเจ้าของหมายเลขโทรศัพท์อีกในหลาย ๆ เรื่องไม่ว่าทางด้านสุขภาพ หน้าที่การงาน โชคลาภเลขอะไรมีโชคลาภด้านไหน สุขภาพคุณจะเป็นอย่างไร โปรดติดตามคลิปต่อไปของครูทิพย์แปดเก้าห้า นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ